อย่างหนึ่งที่มาช่วยเป้ยค่ะคือ barter card เป้ยไม่ต้องใช้เงินสดอะค่ะแต่เป้ยต่อยอดทางธุรกิจได้ทำให้ได้เพิ่มยอดขายเพิ่มลูกค้าเงินสดแล้วก็เพิ่มการมองเห็นมากๆขยายธุรกิจได้เร็วขึ้นแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สวรรค์ของคนรักมะม่วงค่ะจะอยู่ที่นี่เลยมาประเทศไทยมาวัดโพเสร็จฉันจะต้องแวะร้านนี้เราอยากให้มาตรฐานของเราเป็นหนึ่งใน destination ของเขาค่ะอยากให้มันดีอยากให้เขา feedback กลับมาว่าเอ้ยมันอร่อยมากเลยหรือว่ากินมะม่วงที่อร่อยสุดในชีวิตอะไรเงี้ยเราก็ happy กลับไปค่ะ เป้ยนะคะเจ้าของร้าน Make Me Mango ค่ะ Mango Cafe คาเฟ่เกี่ยวกับมะม่วงน้ำดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะเรารังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอย่างเช่น Mango Smoothie จะขายดีมากๆค่ะบิงซูมะม่วงหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ขนมทุกอย่างที่เป็นมะม่วงเลยค่ะ คาเฟ่มะม่วงนะคะเกิดจากความชอบของเป้ยกับคุณแม่ที่ชอบทานมะม่วงอยู่แล้วอย่างที่2คือสาขาท่าเตียนที่เราอยู่อะค่ะติดกับวัดโพวัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ต่างชาติมาเยอะมากเราเลยผนวกความเป็นไปได้ทางธุรกิจแล้วก็ความชอบค่ะเข้าด้วยกันออกมาเป็น Make Me Mango ค่ะ feedback ก็สำหรับต่างชาติของเราได้รับการรีวิวเรื่อยๆดีคนกลับไปประเทศเขาก็ไปรีวิวคนดูแล้วก็กลับมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น feedback ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ Make Me Mango ใช้มะม่วงอารมณ์ดีค่ะใช้มะม่วงจากปากช่องหนึ่งในแหล่งปลูกที่ดีที่สุดของประเทศค่ะทั้งดินทั้งลมทั้งอากาศทำให้มะม่วงมันมีความสุขเราก็เลยเรียกมะม่วงของ Make Me Mango ว่ามะม่วงอารมณ์ดีจุดเด่นของเราอีกอันนึงคือเราให้เยอะจริงๆอย่างเช่นมะม่วงปั่นนะคะทุกคนจะได้มะม่วงประมาณ1ลูกครึ่งต่อแก้วหรือแม้แต่บิงซูให้เกือบ2ลูกทุกคนต้องการมะม่วงที่อร่อยและสดใหม่ไม่ได้ต้องการแค่กลิ่นแค่อะไรเพราะฉะนั้นเราจะให้มะม่วงจัดเต็มมากๆค่ะ อุปสรรคเจอเยอะมากๆเลยค่ะก่อนหน้านี้ดีมากเลยลูกค้าต่อแถวเลยเราก็ happy มากปี 2018 มา 2019 ก่อนโควิดอะค่ะยอดขึ้น 20% ในแต่ละ shop แต่พอเจอโควิดปุ๊บมีปัญหาในเรื่องของยอดขายแน่นอนเพราะว่า Make Me Mango ค่ะเกิดด้วยจากต่างชาติ 80% เพราะฉะนั้นลูกค้า 80-90% ของเป้ยหายวับไปกับตาเลยว่าโควิดสาขาก็ต้องปิดตัวลงบางสาขาที่ไปต่อไม่ได้ต้อง lean ทุกอย่างออกค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น อีกอย่างหนึ่งที่มาช่วยเป้ยค่ะคือ barter card มันคือการที่เป้ยไม่ต้องใช้เงินสดอะค่ะแต่เป้ยต่อยอดทางธุรกิจได้ตอนที่ barter card เข้ามาประเทศเริ่มดีขึ้นเริ่มเปิดก็เริ่มมีการจัด catering เป้ยก็เลยผันตัวจาก Mango Cafe เนี่ยค่ะมาทำ catering โดยที่ให้ barter card เป็นช่องทางที่พาเป้ยไปอะค่ะ เป้ยออกรายการรายการหนึ่งอะค่ะแล้วพี่ทีมงานทาง Barter Card ติดต่อมาค่ะพอไปพบปุ๊บเราก็เลยคุยกันแล้วก็อุ๊ยมันมีสิทธิพิเศษและข้อดีที่ต่อยอดทางธุรกิจได้หลายอันเลยเราก็เลยลงว่าเดี๋ยวเรามาอยู่ทีม Barter Card ด้วยอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ เป้ยอะค่ะมีมะม่วงเนาะมีขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป้ยต้องการยูนิฟอร์มใหม่ใช่ไหมคะเป้ยก็เอาขนมของเป้ยค่ะไปแลกกับยูนิฟอร์มเท่านั้นเองค่ะโดยที่เป้ยไม่ต้องใช้เงินสดสักบาทเลยค่ะ Barter Card เป็น ecosystem ค่ะที่มีประมาณ 3,000 ธุรกิจแค่เฉพาะในประเทศไทยเลยนะคะทำให้การแลกเปลี่ยนนะคะมันคล่องตัวแล้วก็เกิดขึ้นได้จริงถ้าวันนี้นะคะเป้ยไม่ได้รู้จักกับ Barter Card เป้ยจะไม่รู้เลยว่ามีมากกว่า 3,000 ธุรกิจอะค่ะที่เป้ยได้แลกเปลี่ยนทั้งสินค้าทั้งบริการโดยที่เป้ยไม่ต้องใช้เงินสดสักบาทเลยอะมันดีมากๆเลยค่ะ Barter Card นะคะช่วยเป้ยได้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะ 1 คือเป้ยเพิ่มยอดขายเพราะว่าเป้ยขยายทาง catering นะคะทาง Barter Card นะคะก็เติมกลุ่มลูกค้าเข้ามาเป็นพวก corporate เกี่ยวกับ catering เข้ามาค่ะทำให้ได้เพิ่มยอดขายเพิ่มลูกค้าเงินสด แล้วก็เพิ่มการมองเห็นมากๆทำให้เป้ยค่ะได้ขยายธุรกิจทางด้าน catering ได้เร็วขึ้นแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ2คือเป้ยลดค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่าใช้เงินสดน้อยลงมากๆเลยค่ะก็อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคาเฟ่หรือว่าทางออฟฟิศเป้ยที่เป้ยใช้ไม่ว่าจะเป็นถุงมือหรือว่าบางอันที่มันเป็นวัตถุดิบหรืออะไรต่างๆค่ะเป้ยก็ใช้ Barter Card แล้วเป้ยก็ไม่ต้องใช้เงินสดค่ะ3คือเรื่อง connection เลยค่ะเป้ยได้ธุรกิจเยอะแยะมากมายที่มา connection กับเป้ยรวมทั้งเจ้าของธุรกิจ1 connection นะคะที่ impact มากๆค่ะเป้ยจัด catering ให้ธนาคารระดับประเทศเลยอย่างเงี้ยค่ะพอเราจัดแล้วลูกค้า happy ลูกค้าก็จ้างต่ออย่างทุกวันเนี้ยเป้ยไปจัดให้เขาเกือบ10รอบแล้วค่ะ การทำธุรกิจอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะมันก็ท้าทายตลอดสำหรับเป้ยคือการที่เรามี connection ที่ดีสำคัญมากแล้วก็การที่มีเครื่องมือค่ะอย่างเช่น Barter Card เข้ามาช่วยค่ะทำให้แบบ Make Me Mango ค่ะเติบโตขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนเจ้าของธุรกิจนะคะให้ลองศึกษาหรือว่าลองเปิดใจกับ Barter Card ดูเพราะว่า Barter Card อะค่ะให้อะไรมากกว่าที่เป้ยคิดไว้เยอะเลยค่ะ ฝากร้านของเป้ยด้วยนะคะชื่อ Make Me Mango ค่ะไม่ว่าจะเป็นสาขาหลักที่นี่ค่ะสาขาท่าเตียนนะคะแล้วก็สาขา King Power รางน้ำค่ะแล้วก็สาขา Central World ค่ะเปิดทุกวันค่ะช่องทาง Facebook IG หรือว่า Line Official นะคะชื่อเหมือนชื่อร้านเลยค่ะ Make Me Mango ค่ะ